สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บมาเช้ามากเลยนะครับพี่วันนี้
เช้าไหมปกติพี่ถึง 7:30
<laughs> อ
เพราะว่าถ้ามาสายแล้วรถมันจะติดก็เลยมาเร็วนิดนึงก็มาเปิดนู่นนี่นั่นดูพอสัก
ื ม <laughs> ครับพี่
8 โมงก็ลงไปซื้อกาแฟ รอร้านเขาเปิดนิดนึงก่อนวันนี้วันตรุษจีน
อืม ครับอยาก อ่า
ก็เลยใส่สีแดงนิดนึง ไปซื้อกาแฟกัน เราก็จะกลับมา นั่งทำงานนิดนึง
เดี๋ยวรอพี่พัดดื่มกาแฟสักพักก่อนได้ครับเดี๋ยวเราค่อยเริ่มกัน
โอเค ได้เพราะว่ามันยังกินไม่ได้มันร้อน เราจะซื้อกาแฟร้อนแต่ว่าเราจะรอมันเย็นแล้วเราค่อยกิน อยู่ทท.มาน่าจะ32-33 ปีแล้วค่ะเข้าทท.ครั้งแรกเนี่ยเป็นพนักงานส่งเสริมการตลาดนะคะเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะเป็นเด็กเชียงใหม่เป็นสาวเหนือว่าตอนนั้นเป็น เด็กๆสาวและอายุ 25 ปีในตอนที่อยู่เชียงใหม่ช่วงแรกๆเนี่ยก็ได้ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการพัฒนาแล้วก็การเอาออกไปขายนะคะแต่พอต่อมาเนี่ยก็มีการตั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขึ้นมาเนาะตอนนั้นทีนี้ ในภารกิจในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยก็ถูกโอนไปอยู่ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเราก็ไม่ต้องออกไป วางแผนในเรื่องของจะสร้างถนนสร้างห้องน้ำทำป้ายอย่างเงี้ยเราไม่ต้องทำแล้วเราเป็นคนเอาไปขายอย่างเดียวถ้าอยู่เชียงใหม่อยู่สำนักงานต่างจังหวัดเนี่ย เราเรียกว่าด้านตลาดในประเทศนะด้านตลาดในประเทศก็จะมีภาระหน้าที่ก็คือทำยังไงให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบสมัยนั้นเนี่ยเชียงใหม่น่าจะดูแลเกือบทั้งภาคเหนือเนาะแต่ต่อมาก็มีการตั้งสำนักงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพื้นที่รับผิดชอบก็จะเล็กลงเล็กลงก็คือมีความสโคปมีความคมชัดมากขึ้นแล้วต่อมาก็ ไปอยู่ย้ายได้รับการโปรโมทไปเป็นรองผู้อำนวยการทท.สำนักงานเชียงรายก็ยังเหนืออีกแหละ3 ชั่วโมงขับรถจากบ้านไปเนาะ ก็อยู่เชียงรายเป็นรองผู้อำนวยการก็มีหน้าที่ใน เหมือนที่เชียงใหม่แหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนพื้นที่เป็นที่เชียงรายเราก็ทำงานร่วมกับภาครัฐและก็เอกชนในเรื่องของการท่องเที่ยวทำยังไงให้คนมาเที่ยวเชียงรายให้มากขึ้นก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการบริหารด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องของรองผู้อำนวยการและมีตำแหน่งทางการบริหารหลังจากนั้นก็ได้รับการโปรโมทอีกชั้นหนึ่งย้ายข้ามฟากแล้วจากตลาดในประเทศย้ายมาอยู่ตลาดต่างประเทศนะคะตลาดต่างประเทศตอนนั้นเนี่ยไปเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานทท.ที่มอสโกนะคะเป็นการไปตั้งสำนักงานก็คือทท.ยังไม่มีสำนักงานที่รัสเซียในตอนนั้นแต่ว่าโดยจำนวนนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างดีนะคะเราก็เลยไปตั้งสำนักงานก็มีทางผอ.นะคะเจ้านาย สุดที่รักอยู่คนหนึ่งพี่อ้วนก็ไปด้วยกัน2คนปูเลงปูเลงไปแล้วก็ไปตั้งสำนักงานนะคะพอไปตั้งสำนักงานเนี่ยจาก นักท่องเที่ยวรัสเซียตอนแรกๆเป็นระดับแสนก็พุ่งพรวดขึ้นเป็นระดับล้านเลย ก็ครบเทอมก็ย้ายกลับมาอยู่นะคะตอนนั้นเนี่ยมาอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่กองตลาดยุโรปได้แป๊บเดียวนะคะแล้วก็ได้รับการโปรโมทออกไปเป็นทีนี้เป็นผอ.แหละก็ที่สำนักงานแพร่นะคะในตอนนั้นเนี่ยทท.เริ่มมีการตั้งทท.สำนักงานในประเทศเพิ่มมากขึ้นเนาะสำนักงานแพร่ในตอนนั้นดูแลจังหวัดแพร่น่านแล้วก็อุตรดิตถ์3จังหวัดตัวสำนักงานเองเนี่ยอยู่ที่แพร่แต่ว่าเราก็จะวิ่งขึ้นเหนือไปน่าน วิ่งลงมาข้างล่างมาอุตรดิตถ์เนี่ยก็จะทำงานในการโปรโมท3จังหวัดนี้นะคะให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา3จังหวัดนี้ก็จะมีเอกลักษณ์พิเศษนิดนึงก็ด้วยความที่เป็นเรื่องของเมืองน่าเที่ยวเป็นเมืองเล็กเมืองรองที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักก็มีความ ท้าทายนะมีความ สนุกในการทำงานที่ตรงนั้นก็พออยู่ตรงนั้นครบ4ปีนะก็เป็นเทอมในการทำงานที่ต้องหมุนอีกรอบหนึ่งทีนี้ก็กลับไปอยู่ฝั่งตลาดต่างประเทศอีกรอบหนึ่งก็ไปเป็นผู้อำนวยการทท.สำนักงานที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ไปอยู่ญี่ปุ่นนี่ก็4ปีทั้งทำงานทั้งเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ ย้ายกลับมา ทีนี้เริ่มเปลี่ยนแนวเพราะว่าเดิมเนี่ยก็จะอยู่ตลาดในตลาดต่างคือเป็นคนขายสองฝั่งมาตลอดทีนี้พอกลับมารอบนั้นเนี่ยได้มาแปะนิดนึงอยู่ที่ฝ่ายวิจัยนะคะดูทำเรื่องของวิจัยทางการท่องเที่ยวเป็นเรื่องข้อมูลแต่อยู่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นก็ ย้ายมาอยู่ที่เป็นผู้อำนวยการ กองเลขานุการและวิเทศสัมพันธ์อันนั้นมาทำงานเป็นเลขาท่านผู้ว่าการนะคะสมัยนั้นท่านผู้ว่าการก็คือท่านยุทธศักดิ์สุภสรเป็นการทำงาน อีกแบบหนึ่งที่แตกต่างไปจากที่ผ่านมาในชีวิตการทำงานเลยนะคะคือจะเห็นเหมือนกับเห็น bird eye view อะได้เห็นเรื่องที่ตอนที่เราอยู่ตลาดเราก็จะเห็นแต่ตลาดในตลาดต่างแต่เราจะเห็น เรื่อง อีกหลายๆเรื่องสารพัดเรื่องก็คือเป็นสกรีนเรื่องต่างๆให้ท่านผู้ว่าการนะคะดูเราก็ดูในภาพจากข้างบนลงมาแต่ว่าเราพอไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ทำงานในเชิงลึกมันจะเป็นการบริหารเวลาบริหารจัดการอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะคะอยู่ได้ปีหนึ่งก็ได้รับการโปรโมทเป็น ขึ้นเป็นระดับฝ่ายเนาะก็เป็นผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการทีนี้ก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือไม่ได้เป็นเลขาใกล้ชิดแล้วล่ะแต่ว่ามาดูสำนักผู้ว่าการทั้งหมดในสำนักผู้ว่าการก็จะมีกองเลขาที่เคยเป็นผอ.อยู่แล้วก็มีกองบริหารความยั่งยืนนะแล้วก็จะดูเรื่องของความยั่งยืนเรื่องของ CG เรื่องของอะไรต่างๆอันนี้ก็จะมาอยู่ในระดับบริหารที่ดูในเรื่องของระดับสำนักผู้ว่าการก็อยู่ได้ปีเดียวก็ย้ายกลับมา ตลาดในประเทศนะคะมาเป็นผู้อำนวยการ ภูมิภาคภาคใต้ทีนี้ก็คือดูภาคใต้ทั้งหมด น่าจะตอนนั้น 15-16 จังหวัดภาคใต้ก็มีสำนักงานทั้งหมดน่าจะ เท่าไหร่จำไม่ได้10 11 แห่งหรืออะไรเงี้ยนะก็ดูภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยนะคะในการส่งเสริมภาคใต้แต่ช่วงนั้นเนี่ยลืมเล่าว่าช่วงที่เป็นผู้อำนวยการกองเลขาแล้วก็มาเป็นผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเนาะเป็นช่วงมีโควิดก็ทำงานมีทั้ง work from home มีทั้ง work from anywhere แล้วก็ ช่วงนั้นท่านผู้ว่าการก็ มีภารกิจหนักหน่วงเพราะว่าท่ามกลางสภาวะที่เป็นโควิดคนเดินทางไม่ได้เนี่ยทำยังไงให้คนยังนึกถึงประเทศไทยเนาะก็จะมีเรื่องของทำภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ท่านผู้ว่าการทำเรื่องของสมุยแล้วก็เรื่องของสำนักงานต่างประเทศในการที่จะสร้างเรื่องของการรับรู้ให้ยังคิดถึงประเทศไทยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะทำให้คนไทยพอเริ่มเปิดการเดินทางเนี่ยทำยังไงให้กระตุ้นให้เกิดการเดินทางต้องช่วยเหลือผู้ประกอบการในฝั่ง demand side ด้วยมีโครงการสนุกสนุกให้ทำตอนนั้นหลายโครงการเราเที่ยวด้วยกันลดราคาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะทีนี้กลับมาที่ภาคใต้ก็อยู่ภาคใต้ในช่วงนั้นก็ยังเป็นช่วงที่เริ่มเปิดเมืองให้เที่ยวกันใหม่ๆมีความท้าทายที่จะต้องทำยังไงที่จะให้คนมั่นใจในการเดินทางเนาะทท.ก็มีการทำสร้างมาตรฐานสร้างความมั่นใจหลายๆเรื่องเพื่อให้คนทั้งนักท่องเที่ยวต่างประเทศนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยเนี่ย เดินทางเที่ยวในเมืองไทยให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจซบเซาและผู้ประกอบการเนี่ยหายไปหลายรายผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะพออยู่ภาคใต้ได้ปีหนึ่งก็ ย้ายกลับมาภาคเหนือค่ะก็มาอยู่ในที่ที่คุ้นเคยก็มาทำงานเป็นผอ.ภูมิภาคภาคเหนือดูภาคเหนือภาคเหนือมีทั้งหมด17จังหวัดแล้วก็มีทั้งสิ้น11สำนักงานนะคะก็เราก็ดูแลภาคเหนือทั้งหมดนะที่ส่งเสริมให้เกิดการเดินทางเข้ามาในภาคเหนืออยู่ภาคเหนือมา2ปีค่ะก็ทำภูมิภาคภาคเหนือมา2ปีได้ create กิจกรรมได้ create โครงการใหม่ๆนะคะก็เริ่มมองเชิงลึกในเรื่องของ strategy มากขึ้นนะคะแล้วอยู่2ปีก็ได้รับการโปรโมทอีกทีหนึ่งก็มาเป็นรองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียแล้วก็แปซิฟิกใต้ซึ่งก็เป็นตำแหน่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆเพิ่งทำงานในตำแหน่งนี้เนี่ยมาได้ตั้งแต่ตุลาเนาะก็ทำงานมาได้ประมาณ3เดือนกว่าๆในตำแหน่งหน้าที่นี้นะคะหน้าที่นี้ทำอะไรบ้างชื่อบอกเลยรองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้นะคะก็คือดูในเรื่องของการส่งเสริมการเดินทางของคนในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกใต้ให้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยมาเที่ยวในประเทศไทยก็เรามีสำนักงานต่างประเทศในพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยทั้งสิ้น18สำนักงานจาก29สำนักงานก็คือเกินครึ่งโลกเนี่ยเนาะมีดูแลเรามีจีน5สำนักงานนะคะเพราะจีนเป็นตลาดเป้าหมายเป็นพื้นที่ใหญ่เรามีอินเดีย2สำนักงานเรามีญี่ปุ่น3สำนักงานที่เหลือก็จะมีสำนักงานในแถบ South Pacific เนาะมีซิดนีย์ที่ดูเป็นตลาดฝรั่งหน่อยเนาะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นในแถบอาเซียนต่างๆแล้วก็พวกที่ ที่เป็นเอเชียตะวันออก แต่ว่าไม่ใช่จีน อย่างเช่นฮ่องกงไต้หวันเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือด้วยความที่ตลาดฝั่งนี้เนี่ยเป็นตลาดที่ มีความคุ้นเคยกับประเทศไทยเนาะก็มีความท้าทายว่าทำยังไงเราอยากจะได้คนใหม่ๆมาบ้างนักท่องเที่ยวเนี่ย repeater ค่อนข้างเยอะก็คือมาได้บ่อยๆ มาแล้วชอบอะไรเงี้ยนะคะ อย่างมาเลเซียอย่างเงี้ย สิงคโปร์อะไรเงี้ยฮ่องกงเนี่ยเขามองเราว่าเป็น weekend destination เสาร์อาทิตย์เหมือนคนกรุงเทพเสาร์อาทิตย์อยากไปเที่ยวหัวหินอะไรเงี้ยคนฝั่งมาเลฮ่องกงสิงคโปร์อะไรเงี้ยก็จะเสาร์อาทิตย์ก็มาเมืองไทย ก็คือในตอนนี้เนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย ซึ่งดูแลเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็ อยากปรับเปลี่ยนให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นไปในเชิงการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เพื่อที่ว่าเมื่อผ่านไปตอนนี้ททท.ตั้งมา 60 กว่าปีอย่างเงี้ย ถ้าผ่านไปอีกเป็น100 ปีอย่างเงี้ยประเทศไทยก็ยังมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่สวยงามที่จะสามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ และนักท่องเที่ยวก็ยังมีความประทับใจ ที่จะเดินทางมาประเทศไทยไม่ใช่แบบว่ามาเที่ยวแล้วครั้งเดียวพอเข็ดไม่มาอีกหรือว่าไม่มีอะไรน่าสนใจอีกแล้วนะคะเราอยากจะให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมีความยั่งยืนเติบโตไปด้วยกันแล้วก็มีความสุขทั้งคนถูกเที่ยวเนาะเจ้าของบ้านคนในเมืองไทยแล้วก็ทั้งตัวนักท่องเที่ยวเองแล้วก็ตัวผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยการดำเนินการในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเนาะมันจะมีที่เราเรียกว่า Trade Show มันมีที่เราเรียกว่า Consumer Fair มันมีสิ่งที่เราเรียกว่า Road Show เนาะมันมีสิ่งที่เราเรียกว่า Joint Promotion Road Show ก่อนกันละกัน Road Show เนี่ยก็คือเป็นการ เรายกทีมเราไปเราเอาผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในที่นี้เราเรียกว่า seller เนาะคนขายผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ไม่ว่าจะเป็นบริษัทนำเที่ยวโรงแรม สายการบินหรือตัวแหล่งท่องเที่ยวเองสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปร่วมรถโชว์กับเราเราก็จะดูพื้นที่เป้าหมายว่าที่ไหนเป็นพื้นที่เป้าหมายเราที่เราอยากจะไปขายใช่ไหมครับก็ยกตัวอย่างสมมุติว่าไปจะจัดรถโชว์ที่ญี่ปุ่นอย่างนี้ก็แล้วกันอย่างเช่นเมืองไหนที่เป็นเมืองหลักที่เป็นคนเดินทางมาเยอะโตเกียวโอซาก้าอย่างนี้ไหม หรือเราอยากจะขายบางปีเราอยากจะเปลี่ยนขายเมืองรองให้คนเมืองใกล้ๆที่สามารถนั่งชินคันเซ็นมาขึ้นเครื่องบินที่โตเกียวได้อย่างเงี้ยเราก็จะไปจัดในพื้นที่นั้นแล้วเราก็จะพอเราไปถึงพื้นที่นั้นเนี่ยสำนักงานในพื้นที่เขาจะเชิญเราเรียกว่า buyer หรือคนซื้อนะคะก็จะเป็นพวกบริษัทนำเที่ยวที่จัดทัวร์ขายทัวร์มาประเทศไทยเราก็จะมาจัดพบปะกันนะคะก็มานั่งเจรจาธุรกิจ อาจบางตลาดมันขึ้นอยู่กับ character บางตลาดก็มีถึงขั้นเซ็นสัญญาซื้อขายบางตลาดบางประเทศเนี่ยก็เป็นแค่พบรู้จักแล้วก็ keep contact กันไว้อาจจะถามข้อมูลแล้วก็ติดต่อกันไปนัดหมายกันไปดูกันภายหลังอะไรเงี้ยนะคะก็แล้วแต่รูปแบบอันนี้เราเรียกว่า road show นะคะถ้า trade show เนี่ยมันเหมือนกับออกไปในงานมันมีงานที่มันจัดอยู่แล้วนะคะในแต่ละตลาดยกตัวอย่างอย่างตลาดฝั่งระยะใกล้เนี่ยมันก็จะมีพวก trade show ก็จะมีอย่างเช่น ซาเต้ที่อินเดียเนาะจาตาที่ญี่ปุ่น ITF ที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ประเทศไป อันนี้ก็จะเป็นเหมือน trade ก็คือว่าเราไปทำ pavilion หรือไปเรียกว่าไปออกบูธนะคะแล้วก็ในบูธเราเนี่ยนอกจากจะมีการประดับตกแต่งให้เป็น ambience ที่เป็นไทยแลนด์แล้วเนี่ยก็จะยังมีผู้ประกอบการไทยเราเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยได้เข้าไปอยู่ในบูธเราด้วย ก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นบูธเล็กๆ หรือเป็น table นะคะหลังๆเนี่ยไอ trade fair เนี่ยมันจะคล้ายๆ trade บวก consumer คือ 2 วันแรกอาจจะเป็น trade มีการเจรจาธุรกิจ แต่ 2 วันหลังเนี่ยก็จะเปิด open ให้ consumer ให้นักท่องเที่ยวเองเข้ามา ดูพบปะพูดคุยสอบถามข้อมูล แล้วก็มาทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ได้นะคะส่วนอีกอันนึงมันจะเป็นงาน consumer งาน consumer ก็คืองานที่เราจัดให้กับ นักท่องเที่ยวตัว consumer เองโดยตรงนะคะก็ในบางประเทศก็มีการจัด consumer อย่างที่ล่าสุดที่มีการจัดที่ตลาดไต้หวันก็เป็นงานสวัสดีไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มี การโอเคอาจจะมีบูธบ้างให้ผู้ประกอบการที่อยากจะไปขายของตรงให้กับนักท่องเที่ยวนะคะถ้าเป็น consumer fair ที่เห็นชัดๆ อีกอันหนึ่งก็คือที่ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศ จัดแล้วก็ททเข้าไปร่วมในหลาย ๆ พื้นที่ที่เรียกว่างานไทย Fest Thai Festival เนาะงาน Thai Festival ที่ใหญ่ ๆ ก็จะมีที่โตเกียวเนี่ยนะคะอันนี้คนเป็นหลายแสนเลย 200,000 300,000 แล้วแต่ปีเนาะซึ่งในการออก trade show ออก road show ออก consumer fair เนี่ย เราก็จะมีธีมในแต่ละปีเนาะอย่างเช่นปีนี้เนี่ย 2568 2025 เนี่ยเป็น Amazing Thailand Grand Tourism and Sport เพราะฉะนั้นเราก็มีสินค้าที่เสนอขายคือ Five Must Do in Thailand เพราะฉะนั้นในธีม ในการตกแต่งบูธธีมในสินค้าบริการที่เราจะเลือกไปเสนอขายก็จะโฟกัสในธีมเหล่านี้ค่ะ ก็ ภารกิจปกติประจำวันถ้าไม่ได้ไปไหนอะนะคะ คือจริงๆแล้วส่วนใหญ่พอมาอยู่ตลาดฝั่งนี้เนี่ยก็งานที่ทำ มันก็จะมีทั้งอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ออกเดินทางไปต่างประเทศนะคะไปประเทศที่พื้นที่รับผิดชอบ แต่สำหรับในวันนี้เนี่ยมีภารกิจก็คือเดี๋ยวจะมีอินฟลูเอนเซอร์นะคะที่เขาเคยทำงานด้วยกันตอนอยู่ภาคเหนือ ก็เลยจะนัดมาคุยดูว่าจะสามารถทำงานอะไรก็ด้วยกันได้บ้าง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีประชุมเป็นภายใน อันนี้จะเป็นการภายในกับฝั่งดิจิตอลนะคะ ซึ่งฝั่งดิจิตอลเนี่ยก็ช่วยงานเราเยอะพอสมควร ทีนี้ก็จะมีเรื่องการประชุมหารือในการแก้ไขระบบรายงานสถานการณ์ประจำเดือนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมีอะไรอีกช่วงบ่าย วันนี้เนี่ยช่วงบ่ายจริงๆไม่มีอะไร ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยก็ บางทีก็ลงไปชั้น 12 พบปะพูดคุยหรือไปถามไถ่ follow up เรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรกันเนี่ยนะคะแล้วก็วันนี้ 4 โมงเย็นมี วันนี้เป็นวันตรุษจีน 4 โมงเย็นเรามีกิจกรรมที่เราเรียกว่า อ่านสารนะคะอวยพร วันตรุษจีนเนี่ยที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เดี๋ยวพี่ทำงานต่อก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะคะพี่ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะมีทีมด้วยทีมหน้าห้องมีใครบ้างนี่ข้างหลังก่อนกันละกัน มีแพรว น้องแพรวแพรวเป็นกลุ่มงาน
รองผอ.กลุ่มงาน
เอาพอกลุ่มงาน ด้านเลขาแต่ว่าก็จะดูเรื่องฝั่งตลาดฝั่งเอเชียตะวันออกเราแบ่งเป็นรองผอ.กลุ่มงานเลขาแล้วก็รองผอ.กลุ่มงานวิชาการ แต่งตัวอาจจะไม่ได้วิชาการมากนะแต่ว่าทำวิชาการอยู่นะคะ
หน้าตาดูไม่วิชาการแต่ว่าทำ
ทำอะไรอยู่ดูวิชาการ
กำลังทำอนุมัติเดินทางค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็จะยังมี ผู้ชายคนเดียวของเรานะคะก็คือน้องแมน น้องแมนเป็นผู้ชายหล่อคนเดียวอ่ะเพราะว่าเป็นผู้ชายคนเดียวเนาะแมนก็จะดูในเรื่อง สาระถักถาอะไรทุกอย่างเป็นพ่อบ้านด้วยนะเป็นพ่อบ้านด้วยนะก็จะจัดแจงนู่นนี่นั่นนะคะส่วนอันนี้ น้องก้อยคุณแม่นะคะน้องก้อยเป็น ว่าที่คุณแม่ห้องนี้เนี่ย จะโสดทุกคนยกเว้นน้องก้อย <laughs> ก้อยเป็นว่าที่คุณแม่ก้อยก็ดูในเรื่องของ e-office เนาะเรื่องของธุรการอะไรต่างๆ เมื่อกี้น้องไม่อยู่ไปเอาเอกสารอันนี้น้องพลอยอยู่ดูเป็นดูด้านวิชาการดูหน้าตาด้วยนะวิชาการของเราต้อง <laughs> ส่วนอันนี้แตงกวาก็ ไหว้เลย
พี่พัดครับเดี๋ยววันนี้ประชุมเรื่องอะไรครับพี่ตอนนี้
วันนี้ประชุมการปรับปรุงระบบรายงานสถานการณ์ประจำเดือน หลังจากกินข้าวเที่ยงกันแล้วก็ไม่มีพักนะคะไปทำงานกันต่อเลย ตอนนี้เราอยู่ชั้น 16 เราจะลงไป ชั้น 12 ชั้น 12 เนี่ยเป็นชั้นที่ ทีมงานอยู่ทีมงานส่วนใหญ่อยู่เป็นด้านตลาด เอเชียและแปซิฟิกนะคะตลาดต่างประเทศเขาจะอยู่ปกติถ้าชั้นเดียว2ชั้นเราจะใช้ลิฟต์ไม่ใช่ปกติชั้น2ชั้นเราจะเดิน อันนี้มันหลายชั้น เราใช้ลิฟต์กันดีกว่าค่ะ
มาเชิญ นี่มีงูด้วยมีงู
ส้มอันนี้น้องเขาไหว้จริงๆ
โอ้ยขอบคุณมากพี่พัท
เขาไหว้ที่บ้านเขาจริงๆก็เลยแวะมาเฮงๆรวยๆอันนี้ชื่อพี่ชูนะคะชื่อชูวิทย์เป็นอะไรอะผอ.ภูมิภาคเอเชียตะวันออกซึ่งชูดูเรื่องจีน
พี่พัทเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย ครับ ดูจีวันนี้เฮงเฮงรวยรวยเตรียมตัวไปแจกทอง
แล้วก็ญี่ปุ่น ไปรับ
<laughs> เฉลิมปีงูเล็กนะครับ
พี่ชูแนะนำนิดนึงครับว่าตลาดจีนเราทำอะไรบ้างครับพี่
ตลาดจีนทำอะไรบ้างเหรอโอ้ตลาดจีนตอนนี้ใช่ไหมอ๋อมาตอนนี้เราทำโปรโมชั่นตั๋วเครื่องบินอยู่นะฮะกับ Ctrip แล้วก็ทำเรื่องการไอเน้นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของคนจีนตอนที่มาเที่ยวเมืองไทยกับอาลีเพย์
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยจีนเป็นยังไงบ้างช่วงตรุษจีนแล้วก็หลังตรุษจีน
ก่อนตรุษจีนเนี่ยภาพดีมากเลยนะครับ booking เข้ามาเยอะมากปีนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงตรุษจีนเนี่ยวันละ 28,000 คนนะว่าค่อนข้างสูงทีเดียวแล้วก็อยู่ในระดับที่เราพอใจทางททเราก็คาดการณ์ว่าในช่วงตรุษจีนเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาประมาณ 270,000 คนถึง 280,000 คนนะครับก็เรียกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงซึ่งตอนนี้ แหล่งท่องเที่ยวของไทยเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งในใจของคนจีนอยู่แล้วครับ
เป็นกำลังใจให้พี่ชูด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้กงซีฟ้าใจ
เป็นกำลังใจให้ฝั่งตลาดจีน
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมเดี๋ยวค่อยมาเยี่ยม เดี๋ยวมาเยี่ยมตอนนี้ เขาต้องให้อั่งเปาผู้สูงวัย ยังไม่สูงวัย ก็ปกติก็อยากจะมีเวลาว่างเราก็ลงมาบ้างนะคะแต่ว่าก็นานๆทีเนาะก็น้องๆก็ไม่ค่อยว่างด้วยเหมือนกันฝั่งนี้เราทำงานค่อนข้างหนักแข็งแกร่งแต่ว่าทีมงานจะเห็นว่าเป็นรุ่น Young Generation นะคะแต่ว่าก็ สู้งานแล้วก็ พร้อมที่จะทำงานขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยให้ไปถึงเป้าหมายอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ อันนี้ปิดช่องเลยใช่ไหม เสร็จจากนี้แล้วก็เดี๋ยวไปกลับห้องก่อนไปเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวไปงานพิธีอากล่าวสารวันตรุษจีนที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ กลับมาแล้ว สวัสดีค่ะอู้ทุกทีไม่มีสวัสดี <laughs> ก็นี่กลับมาจาก เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ หลังจากที่มีพิธีกล่าวสารอวยพรเนื่องในวันตรุษจีนตามความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะคะ ก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่คนเยอะมาก มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากมายเลย ก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมายทางการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เดินทางเข้ามานะคะแล้วก็มาเก็บเกี่ยว ประสบการณ์อันน่าประทับใจในประเทศไทย แล้วก็กลับไปเป็นความทรงจำที่ดีให้นักท่องเที่ยวได้กลับมาอีก แล้วก็นี่คือ 1 วันพันเหตุการณ์กับรองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ในรูปแบบ TAT Style นะคะ รูปแบบ TAT ที่แท้เลยค่ะ